โอ้ยสามวายเว้ย เอาดิเว้ย เอาเลยเว้ย เอาดิเว้ย เอาดิ นี่มัน นี่มันคูณนะ นี่คูณหก คูณหก เป็นยังไง ผมบอกแล้ว มันต้องกระโดดเบ็ดเชื่อผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ กลับมาเจอกันกับเฮียเข้มสายปั่นนะ วันนี้ เฮียเข้มอยู่กับเกมการูด้าเกมนะฮะ อัญมณีแห่งการูด้า การูด้าคือพญาครุฑนะ ซึ่งเกมนี้อยู่ในค่าย พี จี นะ เป็นเกมที่ออกมาใหม่สักพักหนึ่งแล้วแหละนะฮะ ออกมาใหม่สักพักหนึ่งแล้วไปลุยกันดีกว่าครับผม ไปเลย ทุนไม่มากไม่มายนะ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย จ้า <laughs> ทุนสองหมื่นเว้ย เกมนี้ไม่มีฟรีสปินนะฮะ ไม่มีย้ำว่าไม่มีฟรีสปินนะ ใส่เทอร์โบหมุนมือก่อนเลยฮะ ดูอาการก่อนเลยฮะ ทิ่มมือที่ bet สิบบาท เราจะหมุนไปสักพักหนึ่งนะ ใช้มือนี่แหละ ไม่นับรอบหรอก เอาเอาแบบสมมาพอควรเนี่ย แต่ผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความสยองกับเกมที่ไม่มีฟรีสปินนะ บอกเลย เกมที่ต้องรอฟรีสปินเข้าผมว่าผมโคตรกลัวเลยนะ เอามาดิ เดี๋ยวรอดูนะ เกมนี้เป็นยังไงมันจะจ่ายเปล่าไม่รู้ แต่เราจะเล่น bet สิบบาทนะฮะ bet สิบบาทเราก็กระโดดเป็น bet หลักร้อยเลยนะ bet สิบบาท bet ร้อย bet สองร้อยประมาณเนี้ย เกมพวกนี้น่ะมันถ้าเรากระโดด bet นะวันไหนมันมา มันมาเยอะเลย นึกออกปะ วันไหนถ้ามันแตกมันแตกเยอะมากครับบอกไว้ก่อน แต่ถ้าวันไหนมันไม่แตกก็ต้องทำใจเด้อ <laughs> อดทนไปถือว่าเป็นวันซวยของเรา อันนี้พูดเรื่องจริง อันนี้ผมเล่น bet สิบบาท หลายคนอาจจะเล่น bet bet ต่ำกว่าสิบนะ bet สาม bet สามรอบไปเรื่อยแล้วก็กระโดดนะ มันมีหลายสูตร มันก็มีทั้งกระโดดเข้ากับกระโดดไม่เข้านะ ผมลองมาหลายทีละ โอ้ย เราต้องการ เอ่อ สาม scatter นะฮะ คูณ โอ้ย ร้อยยี่สิบเก้าเลย ไม่เป็นไร ยังมีความสูสีอยู่ ไปเรื่อย ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวฟรีสปินมาเอง อืม เนี่ยมาสวยด้วยนะตอนนี้ ห้าสิบเจ็ดบาทใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเหลือสักสองหมื่นห้าร้อยกันนะ ผมจะกระโดดเบ็ดนะกระโดดมันจะเข้าไหมมันจะฟรีสปินจะเข้าไหมผมใช้เทคนิคกระโดดเบ็ดนะ ชอบกระโดดเบ็ดเพราะว่ากระโดดเบ็ดแล้วมันเชื่อว่ามันจะมานะผมเชื่ออย่างนั้นตลอดเลย แต่ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่จะทำได้นะ ต้องแจ้งให้ทราบก่อน โอ้ยไม่มา อันนี้ที่เบ็ดสิบบาทได้ไหมแต่ปกติสูตรกระโดดเบ็ดนะผมจะชอบเล่นเบ็ดต่ำนะเบ็ดสองบาทสามบาทไปเลย ร้อยรอบร้อยห้าสิบรอบแล้วก็กระโดดเป็นเบ็ดละร้อยเงี้ย เอาดิเอาดิเอาเอาอุ้ยคอมโบด้วยเอาดิครับ โอ้โหสามสิบแปดคูณสามเข้าไปอีกทีหนึ่งครับหนึ่ง หนึ่งสี่ นี่แหละให้ฟรีสปินมันไม่มาบ่อยๆนะอย่าเพิ่งมา <laughs> เอาไว้ตอนผมกระโดดเบ็ดด้วยความสบายใจฮะ มา แต่ระหว่างนี้ก็อยากให้มันเข้าอยู่นะแต่ไม่ใช่ฟรีสปินนะแบบเข้าเป็นเงินธรรมดาอย่างเงี้ย ไม่มาเว้ย เดี๋ยวรอลุ้นเดี๋ยวรอลุ้นเดี๋ยวรอลุ้นกันเดี๋ยวรอลุ้นกัน อะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ อีกชุดหนึ่งคอมโบมามา ยังไม่มาเว้ย เอาสวยครับ โอ้โห ยัง พร้อมกระโดดเบ็ดแล้วนะเดสเจ็ดตอนนี้ออกไปกระโดดเบ็ดเลย เดี๋ยวไปกระโดดเบ็ดกันยี่สิบเจ็ดคูณสามครับ มา เมื่อกี้เบ็ดสิบใช่ไหมเจอเบ็ดร้อยเลยครับผม ไปกระโดดเบ็ดนะนี่กระโดดแบบ กระโดดด้วยความเชื่อมันจะมาเลยเห็นไหมหกร้อยเลยหกร้อยเลย เห็นไหมครับพอมันจะมานะนี่ถึงฟรีสปินไม่เข้าแต่มันอาจจะดูดีก็ได้นะอย่าเพิ่งนะ แต่เงินก็จะหมดไวมากนะถ้ามันหมุนหมุนว่าวอ่ะหมุนว่าว หมุนไม่เข้าอ่ะเออ แต่มันคือความเสี่ยงเว้ย กลับเห็นไหมเห็นไหมมันไม่เข้าปุ๊บมันลงเร็วมากนะ ตอนมันบวกมันก็บวกเลยนะ เดี๋ยวลุ้นจ้าเดี๋ยวลุ้นจ้าไม่จ่ายเลยโอ้โหหนักมาก ไว้ ไม่มีไม่มี ไม่มีอะไรจะเข้ามาหาผมเลย โอ้โหสามวายเว้ยเอาดิเว้ยเอาเลยเว้ยเอาดิเว้ยเอาดินี่มันนี่มันคูณนะนี่คูณหก คูณหก เป็นยังไงผมบอกแล้วมันต้องกระโดดเบ็ดเชื่อผม มันจบเลยไหมมันจบเลยไหมไปดูกันดีกว่ามันจบเลยไหมโอ้ยสี่พันเห็นไหมสี่สี่สี่ศูนย์ครับผมสี่พันสี่ร้อยสี่สิบ เทคนิคกระโดดเบ็ดอันยิ่งใหญ่ของผมผมหยุดเลยเออผมเล่นเน้นได้เงินนะถ้าเล่นต่อไปอ่ะไม่แน่ใจว่ะ <laughs> เน้นเป็นกำไรนะเน้นเป็นกำไรนะสองสองหมื่นหนึ่งนะสองหมื่นสามนะจบเลยนะพอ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  เลิกเลิกเลิก จบแล้วนะฮะบวกบวกสองพันกว่านี่ก็ก็ก็ยิ้มแล้วนะเฮ้ยเฮียเข้มต้องขอตัวไปก่อนนะฮะแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะฮะ เอ็น ซี จี Game นะหรือ Nuclear Gaming ของเราเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับใต้คลิปมีโปรโมชั่นดีๆอย่าลืมไปเอาโปรโมชั่นจากทางเว็บเราด้วยสำหรับวันนี้เฮียเข้มไปก่อนสวัสดีครับ